ข้อดีของการเป็นโสดคือได้ใช้ชีวิตแบบอิสระ แต่มันก็มีข้อเสียอยู่นะยาย เห็นบ่นี่หอบของอุยุอาญามาเต็มยินดีบ่มีคนถือซอยพลังกามแขนแขนอันตันหมดแล้ว บางทีก็อยากมี feel เป็นลูกคุณหนูตัวจิ๋วหลิวบอบบาง โอ้ไม่อย่าทำร้ายฉันนะ ถึงอย่างไรก็ตามแต่เกิดมาเป็นลูกคุณหนูตัวถึกต้องอดทนตะแบกกระสอบเขาขึ้นแล้วก็แบกมาแล้วล่ะ เด็กๆมายืนเห็นหน้าพ่อว่าพ่อแม่อยู่ทำไมลูกมาถือของช่วยยายหน่อยเร็วเดี๋ยวยายจะแล่นตามเข้าครัวไปให้น้องกินซั่ว
ไปทำกันเลย
เอาแมงกะพรุนมาอาบน้ำถูขี้ไคลถูขี้ตะลืนล้างกินข้าวกินแงดออกให้มันเกลี่ยงคอลอน ช่วงนี้กระแสแมงกะพรุนหัวกะพรุนกำลังมาแรงแต่แพงขนาดนั้นของปากกาซื้อสวบดอกยายสวบแมงกะพรุนบ้านเฮานี่แหละนะค่ะเนาะราคาจับต้องได้มันก็สิบ่แตกต่างกันไปได้ดอกเนาะยายเนาะผู้ใดเคยสวบแมงกะพรุนหัวกะพรุนเม่นมาบอกในได้ยายเด้อเอาแมงกะพรุนมาซอยเป็นตอนคลูคิรีโคโลคิเลพอดีสวบทำพิธีตั้งกระทะทองแดงใส่น้ำลงไปพอน้ำฝนมาบุบบับแล้วก็แมงกะพรุนลงไปลวกในกระทะทองแดงส่วนบึบส่วนบึบปินบับปินบับลวกเจ้าหน้าที่หนึ่งกับพอได้ยายได้เดี๋ยวมันสิหดกับมันสิยานับหนึ่งถึงหกสิบครบหนึ่งนาทีแล้วแล้วก็ส่วนบึบขึ้นไปนอกน้ำเย็นไว้เทจวกโชยุลงไปในกระมังประมาณครึ่งทรพีใส่น้ำมันงาลงไปเพิ่มความหอมเตะซะนางทวนทวนอีกทรพีหนึ่งเพิ่มความหวานเดิมตาลงไปอีกจะเคิงบวงกวดกวดมาดูกวดการนำพริกเผาลงไป คนตัวตาตัวตามาดูตัวตากดกาดกดกาดปีนไปปีนไม้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน คนปะแปะปะแปะมาละปะแปะปีนไปปีนมาจนน้ำตาละลายผู้ละเนาะค่ะเนาะใส่นิ้วแจ่ซีเมืองรสชาติเป็นที่พอใจแล้วก็ความเบอร์แมงกะพรุนที่ลวกไว้ลงไป คนบึบบับบึบบับมาละปึบปับมาละปะแปะมาลงปงเปงปงเรงปงเรงปีนไปปีนมาส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน เทจวกงาขาวโขลงไปเพิ่มความหอมเตะซะนางทวนทวนคนมาเลยปืบปับมาละปะแปะตัวลายตัวลายตัวตาตัวตามาดูตัวตากดกาดกดกาดปีนไปปีนไม้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน เสร็จแล้วจ้าแมงกะพรุนน้ำมันงาหอมๆขวาบึบกระเทียมหักเมซี่กับหัวสิงไข่ซอยลงไปในโถปานตามโดยพริกชี้ฟ้าทาดินพริกขี้หนูสวนคนอื่นกับพริกแห้งลงไปน้ำได้ยายเด้อใส่น้ำตาลทรายลงไปจากบวงหนึ่งตามโดยน้ำตาลมะพร้าวลงไปอีกบวงหนึ่งใส่ลงไปทั้งสองแบบเพราะน้ำตาลทรายจะให้ความหวานแหลมน้ำตาลมะพร้าวจะให้ความหวานละมุนสารผงชูลงไปอีกจะเคิงบวงใส่เกียร์คุณแม่อสมอลงไปจากอเจาะหนึ่งใส่หัวกระเทียมดองกระทองเดียมลงไปด้วยจากหัวหนึ่งตามโดยน้ำกระเทียมดองอีกประมาณสองบวงเนาะค่ะเนาะเทจวกน้ำป่าลงไปเพิ่มความเอ็มเพิ่มความส้มแคลโดยการบีบน้ำนรุนาวลงไปจากสี่หน่วยนำมาริมจิ้มจุ่มซีฟู้ดสูตรนี้ผีไม่ได้บอกแต่ค่อยบอกเองนี่ระยะเอาทุกอย่างมาผสมผสานรวมตัวกันบ่ว่าจะเป็นพริกทั้งสามชนิดหัวสิงไข่มันนั่นนำมันลงไป ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปด้วยจากบ่วงหนึ่งเพราะน้ำมะขามเปียกจะให้ความส้มแค่แบบละมุนส่วนน้ำนรุนาวจะให้ความส้มแค่แบบจัวจาดฟาดบึมปานมุนตรุนตรุนตรายตรายปีนไปปีนมาจนให้ส่วนผสมทุกอย่างมุนอุยปุยจักหน้อยนำมาริมจิ้มจุ่มซีฟู้ดสูตรนี้กับสิปันพ่อหยาบหยาบกับพ่อเนาะค่ะเนาะว่าให้มันมุนค่ะเทจวกลงไปในภาชนะโจกโลกเสร็จแล้วจ้านำมาริมจิ้มจุ่มซีฟู้ดสูตรนี้ผีไม่ได้บอกกวดกวนมรกตการแมงกะพรุนน้ำมันงาลงไปใส่จานพร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้าแมงกะพรุนน้ำมันงาสวบคู่กับน้ำริมจิ้มจุ่มซีฟู้ดด้วยไปตาแสบเนาะย้ายนอนมาไล่แตกสวดสวดแล้ว มาค่ะเด็กๆอยากจะพาอย่างดิจิกดิจิกดิจิกไปสวบที่ห่มไม้หน้าบ้าน แล้วมันโซยัวยำใหญ่ใหญ่ย้อยหยดขนาดนี้จะนั่งทนอยู่ทำไมล่ะไปกินกันเลยเชิญสวบขีบแมงกะพรุนน้ำมันงาไปจวงน้ำริมจิ้มจุ่มซีฟู้ดแบบฉ่ำๆแล้วก็โมมดึดลงไป แมงกะพรุนมีความกรอบยำดังกึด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 สวบคู่กับน้ำริมจิ้มจุ่มซีฟู้ดสูตรนี้ผีไม่ได้บอกรสชาติซีซาสวดสาโซแซบโซนัวเข้ากันเข้ากันกัดกล่อมผักคอดกรอบๆตามลงไปซะแล้วโอ้โหมันโซเลิศโซยังน้ำริมจิ้มจุ่มซีฟู้ดรสชาติเผ็ดเปรี้ยวหวานเอ็มลงตัวโอเช very good เวลาปาน้ำริมจิ้มจุ่มซีฟู้ดอย่าปานเห็นมุนอุยปุยขัดจ้วงลงไปมีตอนกระเทียมหัวสิงไข่ติดมามันสวบแซบสวบเพลินหอมกินเครื่องสมุนไพรและน้ำมันงามันช่างเป็นอะไรที่ลงตัวแซบจริงไม่จิ้งจกนะจ๊ะมีคนยำใหญ่ๆน้ำข่อยบันนี่ย้ายข่อยคัดสวบเอาสวบเอาก็ลืมเอิญมาได้ย้ายมาสวบน้ำกันตาจนกลัวโมเจ้าสิมาหอดคือสิเกียงตาเป็นเออเติร์ดแล้วล่ะได้สวบเพื่อดอกบรรยากาศก็ดีดีลมทางวือวือเย็นสวยๆแต่ว่าขาดอย่างเดียวขาดน้ำชาเนาะย้ายเนาะถ้าได้หูบน้ำชาเอือกลงไปจะอึกสองอึกไปเตอสดชื่นของคอดีคักตาปาในกระสวบจนเกียงตาเป็นเออเติร์ดเพชรจนสีโซโปลกโปก